องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมงานวันสหกรณ์แห่งชาติ 108 ปีการสหกรณ์ไทย เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9:30 น.นางสาววันเพ็ญตั้งสกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญมอบหมายให้นายพนัส พันวันรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญเข้าร่วมงานวันสหกรณ์แห่งชาติ พร้อมกล่าวคำสดุดีพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย และวางพานพุ่มถวายสักการะพระรูปพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์โดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีณห้องประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญจัดโครงการฝึกอบรมทักษะป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางน้ำแก่นักเรียนหรือเยาวชน ประจำปี 2567 รุ่นหนึ่ง เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 นางสาววันเพ็ญตั้งสกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมทักษะป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางน้ำแก่นักเรียนหรือเยาวชน ประจำปี 2567 รุ่นหนึ่ง โดยมีคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ณสระว่ายน้ำร่มระเบียงพูน ตำบลโนนน้ำแท่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญได้ตระหนักถึงปัญหา และให้ความสำคัญต่อการป้องกันความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น และเตรียมความพร้อมให้กับเด็กหรือเยาวชนให้มีภูมิรู้และทักษะในการป้องกัน สามารถช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นได้อย่างถูกต้องปลอดภัย ซึ่งมาตรการหนึ่งที่จะช่วยให้เกิดการป้องกันการตกน้ำการจมน้ำของเด็กหรือเยาวชนก็คือการเรียนรู้วิธีการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดการลอยตัวในน้ำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมพิธีเปิดโครงการอบรมสัมมนาเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติงานของบุคลากรองค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคใต้ เมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกานางสาววันเพ็ญ ตั้งสกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ ในฐานะประธานสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมพิธีเปิดโครงการอบรมสัมมนาเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของบุคลากรองค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคใต้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ครั้งที่ 1 โดยมีพลตำรวจเอก ทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคใต้ 13 จังหวัด สมาพันธ์ภาคใต้ ตัวแทนนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคต่างๆ หัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้าร่วมในครั้งนี้ ณ โรงแรมแกรนด์แมนดารินเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ซึ่งโครงการดังกล่าวมีจุดประสงค์เพื่อเสริมสร้างให้บุคลากรองค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคใต้ได้มีความรู้เกี่ยวกับการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมเปิดโอกาสแลกเปลี่ยน เรียนรู้ความคิดเห็นข้อเสนอแนะปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานเพื่อนำไปใช้ปรับปรุงเป็นแนวทางการปฏิบัติงานให้เหมาะสม กับบริบทพื้นที่ของตนเอง และเพื่อสร้างความสัมพันธ์ อันดีระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดในภาคใต้ พร้อมเกิดเครือข่ายในการปฏิบัติงานพัฒนาท้องถิ่น นิ่นร่วมกัน จากนั้นร่วมพบปะหารือแลกเปลี่ยนแนวทางการดำเนินงานร่วมกับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคใต้ 13 จังหวัด สมาพันธ์ภาคใต้ ตัวแทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคต่างๆ หัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และร่วมชมการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมพิธีเปิดงานประเพณีแห่ยักษ์คูจังหวัดอำนาจเจริญประจำปี 2567 เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2567 เวลา 17 นาฬิกานางสาววันเพ็ญตั้งสกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและบุคลากรในสังกัด ร่วมพิธีเปิดงานประเพณีแห่ยักษ์คู่หนึ่งเดียวในโลก อัตลักษณ์จังหวัดอำนาจเจริญประจำปี 2567 โดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญร่วมอุดหนุนงบประมาณในการจัดงานครั้งนี้จำนวน 200,000 บาท ซึ่งงานประเพณีแห่ยักษ์คู่อัตลักษณ์จังหวัดอำนาจเจริญมีเพียงหนึ่งเดียวในโลกเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดอำนาจเจริญให้มีความโดดเด่นน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดอำนาจเจริญ อีกทั้งเป็นการกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวต่างประเทศ ได้เดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญทำให้ พ่อประชาชนมีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 มีนาคม 2567 ณ บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลชานุมาน อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมควบคุมเพลิงไฟไหม้ตลาดเช้าเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2567 เวลาประมาณ 15:45 น.นางสาววันเพ็ญตั้งสกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้ตลาดเช้าเทศบาลเมืองอำนาจเจริญต.บุ่งอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ จึงรีบสั่งการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญนำรถดับเพลิงรุดไปยังที่เกิดเหตุ โดยนางสาววันเพ็ญตั้งสกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยนายณัฐวุฒิสิงห์จันทร์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญจ่าเอกธีรศักดิ์น้อยหอมหัวหน้าศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่พบเพลิงกำลังลุกไหม้อยู่ภายในบริเวณตลาดเช้า เทศบาลเมืองอำนาจเจริญ จึงประสานร่วมกับเทศบาลเมืองอำนาจเจริญเทศบาลตำบลก่ำระดมรถดับเพลิงช่วยกันฉีดน้ำดับไฟและแจ้งการไฟฟ้าตัดกระแสไฟฟ้า ซึ่งมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ นายสนีส้มเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ นายนิกรทองจิตนายอำเภอเมืองอำนาจเจริญตำรวจภูธรเมืองอำนาจเจริญดร.ถวันนิยมพานิชพัฒนารองนายกเทศมนตรีเมืองอำนาจเจริญบัญชาเหตุการณ์ในครั้งนี้ โดยใช้เวลาสกัดเพลิงกว่า1 ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้สำหรับสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานยืนยันสาเหตุที่ชัดเจนอีกครั้ง
Audio Jungle.